สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ เก็บนั่งร้านนะครับผม
ถือว่า
นี่ครับ
เป็นสำเร็จแล้วนะ
เก็บ หรือนะครับนั่งร้านเราครับ งานเรา เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวแต่ทำความสะอาดเก็บนั่งร้านครับ ดูนะครับนี่ นี่เดี๋ยวเก็บเศษไม้เศษขยะนะครับ กับนั่งร้านอีก นี่ นี่ครับ วันนี้รื้อนั่งร้านเก็บทำความสะอาดครับผม ฝ้าเราก็ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ลาย สวยๆครับ นี่ครับ ลายไม้ครับ ทำเป็นรูปดาวนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวแต่ลงสีลงแลกครับ เราหน้าที่ทำแต่ฝ้าไม้ครับลงสีลงแลกเราไม่ได้ทำครับนี่ เขาทำกันต่อครับ เราเสร็จแล้วเรารื้อของเรียบร้อยแล้วครับ
อย่าไป เว้าแบบนี้เสียหายเลย นั่งพอพอเนี่ย ไหนไหนผมว่าผมว่าเปิดเผย
โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมเอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับทุกคน
อัน